เราจะสามารถเลือกได้ สาม จาก หก ตัวละคร อีก สอง คนจะเป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้น แต่ละคนก็มีเหตุผลที่เริ่มเดินทางแตกต่างกันออกไป ผมได้ทำบทแนะนำตัวละครเบื้องต้นให้แล้วเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ระบบการเล่น ฉากเดินและการต่อสู้จะเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม เมื่อเราเดินเข้าใกล้ศัตรู และศัตรูเห็นเรา การต่อสู้ก็จะเริ่มต้นขึ้น การต่อสู้จะเป็นกึ่งแอคชั่น อาร์ พี จี เราสามารถโจมตีและเดินไปมาได้อย่างอิสระ แต่เวลาจะหยุดให้ขณะที่เราเลือกใช้ไอเทม หรือว่า Move ด้านล่างของหน้าจอจะมีรูปของตัวละคร เลเวล หลอด เอช พี หลอด เอ็ม พี และเกจท่าไม้ตายที่เรียกว่า Class Strike เมื่อเราชนะการต่อสู้ ระบบก็จะคำนวณค่าประสบการณ์ เงิน และไอเทมที่เราได้รับให้ ค่าประสบการณ์นอกจากค่าหลักแล้ว จะมีโบนัสเพิ่มให้หากเราทำเงื่อนไขต่างๆในการต่อสู้ได้สำเร็จ ในหน้าเมนูหลัก ผมจะขออธิบายเรียงตามหัวข้อเลยนะครับ หัวข้อหลักแรกก็คือไอเทม เราสามารถเช็คดูไอเทมที่มีได้ทั้งหมด แต่ไม่รวมอุปกรณ์สวมใส่นะครับ หากเราต้องการนำไอเทมชิ้นไหนไปใช้ในฉากต่อสู้ เราจะต้องทำการเซตไอเทมนั้นๆ ลงไปที่ ring menu ซึ่งเราสามารถเซตได้สูงสุด สิบสอง ชิ้น สังเกตที่ ring menu ทางด้านขวาจะมีรูปบอกครับ ว่าเรานำไอเทมอะไรลงไปบ้าง และสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาในหน้าเมนูนี้ หัวข้อหลักข้อที่ สอง ก็คือ เมนูอุปกรณ์สวมใส่และ Ability รวมถึงรายละเอียด status ต่างๆ เริ่มที่ช่องไอเทมก็จะมีอาวุธ หมวก ชุด และเครื่องประดับ แต่จะมีดูรันเพียงคนเดียวที่สามารถใส่โล่ได้ รวมเป็นอุปกรณ์ ห้า ชิ้น นอกนั้นจะใส่ได้คนละ สี่ ชิ้น ถัดมาคือหน้าต่าง Ability ก็จะเป็นส่วนที่แสดงว่าเราสวมใส่ Ability อะไรบ้าง และสามารถเปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดเวลาเช่นกัน Ability จะมี สอง แบบ คือแบบเฉพาะ และแบบลิงก์ แบบเฉพาะจะใช้ได้เฉพาะตัวละครนั้นๆ ส่วนแบบลิงก์จะสามารถนำไปใส่ให้กับตัวละครอื่นได้ ซึ่ง Ability นี้มีบทบาทมากเลยทีเดียว ในการกำหนดรูปแบบการเล่น และความเก่งกาจของตัวละครนอกจากอุปกรณ์สวมใส่ และระบบ Ability นี้เป็นส่วนที่ทางผู้พัฒนาเพิ่มมาในภาคนี้ครับ ในภาคดั้งเดิมจะไม่มีส่วนนี้ ถัดมาในแถบที่ สอง ก็จะมี Class Ability ซึ่งเป็น Ability พิเศษเฉพาะคลาสของตัวละครนั้นๆ จากนั้นคือท่าไม้ตายหรือ Class Strike และสุดท้ายคือ Move พูดง่ายๆก็คือท่าที่ตัวละครมีและสามารถใช้ได้ในการต่อสู้ Move จะใช้ เอ็ม พี ในการใช้งาน ต่างจาก Class Strike ที่จะใช้เกจ Class Strike ในการใช้งาน ในแถบสุดท้ายของหัวข้อนี้ก็คือ Costume ที่ตัวละครเรามี จะได้ตามคลาสที่เราเลือกอัพเท่านั้น และสามารถเปลี่ยนได้ตามที่มีครับ หัวข้อหลักข้อที่ สาม ก็คือหมวด Training เมื่อเรา Level Up แล้วเราจะได้ Training Point มา เพื่อทำการอัปเกรดให้กับตัวละครของเรา โดยหมวดที่เราจะเลือกอัพได้จะแบ่งเป็น ห้า หัวข้อคือ หมวด Strength ที่มีผลต่อพลังโจมตีกายภาพ Stamina ที่มีผลต่อพลังป้องกัน Int ที่มีผลต่อพลังโจมตีเวทมนต์ Spirit ที่มีผลต่อพลังป้องกันเวทมนต์ และความแรงในการฮีล Luck ที่มีผลต่อค่า Critical Hit ซึ่งในแต่ละหมวดก็จะมีหน้าต่างให้ดูทางขวาว่าอัพกี่ point แล้วจะได้ Ability อะไรบ้าง หลังจากได้ Ability แล้วเราก็นำ Ability นี้ไปใส่หน้าต่างของตัวละครในหัวข้อที่แล้วได้เลยครับ แต่ละหมวดจะสามารถอัพได้สูงสุด หกสิบสาม point ต่อ หนึ่ง หมวด Training Point สามารถรีเซ็ตได้ตลอดเวลาที่เมืองไบเซอร์ในตลาดมืด แต่ต้องเสียเงินในการรีด้วยนะครับ ยิ่ง point เยอะก็ยิ่งเสียค่ารีเยอะ หัวข้อหลักข้อที่ สี่ ก็คือการวางแผนการรบ ในกรณีที่ตัวละครที่เราไม่ได้ควบคุม เราก็ต้องตั้งแผนไว้ ตัวแผนก็จะเริ่มด้วยหมวดแรกก็คือ เป้าหมายในการโจมตียกตัวอย่างเช่น โจมตีเป้าหมายเดียวกัน หรือแยกคนละเป้าหมาย หรือโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดเป็นต้น หมวดที่ สอง ก็คือ Play Style ก็จะมีเช่น โจมตีอย่างเดียว ป้องกันอย่างเดียว หรือรุกรับสมดุล และหมวดสุดท้ายก็คือการเซตแผนว่าเราจะใช้ Move Class Strike และไอเทมบ่อยแค่ไหน ยกตัวอย่างจากในคลิป ถ้าเซตไว้สุดแบบผม ตัวเพื่อนในตี้เราก็จะใช้ท่าไม้ตายและ Move อย่างเต็มที่ ถ้าปรับครึ่งหลอดก็จะสะสม เอ็ม พี และเกจ Class Strike ไว้ครึ่งหลอดเสมอ ถ้าใช้แล้วจะเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอด ตัวละครของเพื่อนเราก็จะไม่ใช่ Move หรือ Class Strike ครับ หัวข้อหลักข้อสุดท้ายก็คือคู่มือการเล่นครับ ไม่มีอะไรมาก นอกจากเมนูหลักแล้ว เสน่ห์หลักๆของเกมนี้เลยก็คือคลาสครับ ตัวละครจะสามารถอัพคลาสของตัวเองได้ สอง รอบ โดยรอบแรกเมื่อเลเวลถึงเลเวล สิบแปด ก็จะได้อัพคลาสเพื่อขึ้นเป็นคลาส สอง และเมื่อเลเวลถึง สามสิบแปด และมีไอเทมที่ใช้ในการอัพคลาส เราก็จะสามารถอัพคลาสเป็นคลาส สาม ได้ การอัพคลาสในแต่ละครั้ง ก็จะมีทางเลือกให้เราอัพได้ สอง คลาส โดยจะแบ่งเป็นคลาสสายสว่าง และสายมืด แต่ละคลาสแต่ละสายก็จะมีสกิลแตกต่างกันออกไป ดังนั้นผู้เล่นก็ต้องวางแผนให้ดีครับ ว่าจะอัพคลาสไปทางไหนและสายอะไร แต่ถ้าเราอัพผิดเราก็สามารถรีเซ็ตคลาสได้ครับ แต่ไอเทมที่ใช้รีเซ็ตนั้นจะหาได้จากช่วงท้ายเกมแล้ว ดังนั้นก่อนอัพคลาสเซฟไว้ก่อนจะดีกว่านะ ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันนะครับ ข้อดีข้อแรกเลยก็คือ ระบบการต่อสู้ที่สนุกครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลย ระดับความท้าทายก็ถือว่าพอสมควร สำหรับผู้เล่นเก่าที่เคยเล่นภาคดั้งเดิมมาแล้ว ถ้าอยากได้ความท้าทายแนะนำให้เริ่มเล่น hard ได้เลยครับ น่าจะเล่นไหว ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ไม่รู้ระบบลองเริ่มที่ normal ก่อนก็ได้ครับ ข้อดีข้อที่สองก็คือ ถือว่ารีเมคเกมนี้เป็นการรีเมคจ๋าเลยครับ คือคงส่วนที่ดีไว้ของดั้งเดิมแทบจะทั้งหมดเลย เอาเท่าที่ผมจำความได้นะครับ ผิดถูกขออภัย แต่น่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เพิ่มมาก็ถือว่าทำให้เกมสนุกมากขึ้นเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่นระบบ Ability เป็นต้น แต่สิ่งที่เพิ่มมาจากภาคดั้งเดิมมีเยอะกว่านั้นมากเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีหลักของเกมนี้เลย แต่ผมขอไม่สปอยคุณผู้ชมละกันไว้เล่นเองก็จะรู้ครับ ทีนี้เรามาพูดถึงภาพรวมทั่วไปนะครับ ก็เช่นภาพที่สวยงามขึ้น เนื้อเรื่องก็ทำได้น่าติดตามพอสมควร เพลงนี่ผมค่อนข้างจะเฉยๆ แต่เวลาได้ยินเพลงเก่าๆที่มันคุ้นหูของเกมนี้แล้ว ก็รู้สึกนึกถึงความหลังดีเหมือนกันครับ สรุปว่าภาพรวมก็ทำได้โอเคทีเดียวครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียหลักเลยก็คือสำหรับเกมนี้ที่ผมรู้สึกเนี่ย ด้วยความที่ตัวละครมันเป็นเหมือนตัวการ์ตูนนะครับ มันไม่ได้ใกล้เคียงกับคนจริงๆ แล้วผมเนี่ยเพิ่งเล่น Final เจ็ด Remake จบมา ก็เลยความรู้สึกเกิดความรู้สึกแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลย นั่นหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมเอาเกมนี้ไปเปรียบกับเกมฟอร์มยักษ์ที่เคยเล่น หรือคาดหวังมากเกินไป ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าคุ้มราคาเท่าไหร่ครับ ส่วนตัวผมถ้าเทียบราคาแล้วก็รู้สึกว่าเกมมันแพงไปนิด แต่ว่านิดเดียวจริงๆนะ อย่างราคาเปิดตัว Steam ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถ้าเกมนี้ราคาสัก หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยผมว่ากำลังดีเลย หนึ่งพันหกร้อย นี่รู้สึกว่าแพงไปนิด แต่ก็นิดเดียวจริงๆนะครับ เพราะผมก็รู้สึกว่าตัวเกมก็ทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วในมาตรฐานของตัวเอง เพียงแต่ถ้าเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาแล้วมันจะทำให้รู้สึกไม่สุด ดังนั้นคุณผู้ชมก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวเกมก็ถือว่าทำมาได้ดีแล้วในมาตรฐานของตัวเอง สำหรับผู้ที่เคยเล่นภาคดั้งเดิม ถ้าดูรีวิวแล้วไม่ถูกใจก็รอลดราคาก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ แต่ถ้าสนใจอยากเล่นอยู่แล้วก็จัดได้เลยครับ คุ้มค่าแน่นอน ใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ชั่วโมง ก็น่าจะเก็บ Achievement ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่เคยเล่น ผมก็ได้ให้ข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์ไปหมดแล้วนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน รบกวนกดไลค์ กดซับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ